สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปอันที่แล้วเนี่ยผมทำอาหารไก่ไก่ไข่เนาะจากเหยือกกล้วยนะครับ แต่คลิปนี้เนี่ยผมจะทำน้ำหมักนะครับสำหรับไว้ทำได้หลายอย่างเลยน้ำหมักนี่เป็นน้ำหมักน้ำหมักอินทรีย์เนาะน้ำหมักชีวภาพนะครับ การเลี้ยงไก่แบบไก่ไข่อินทรีย์นะครับ นอกจากอาหารไก่แล้วเนี่ยน้ำหมักก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ น้ำหมักตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหมักสูตรของ <coughs> อาจารย์ไหของมหาลัยภาคการเกษตร อินทรีย์ของมหาลัยแม่โจ้นะครับเชียงใหม่นะครับ ก็ดูจากคลิปแล้วครับผมนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับผมจะเอาคลิปลิงก์ของคลิป YouTube เนี้ยที่ผมไปดูแล้วก็เอาทำเลียนแบบเนี่ยแปะไว้บนโพสต์นี้นะครับ ก็ไปเปิดลิงก์ดูได้นะครับ ว่าผมไม่ได้คิดเองนะครับ เราก็มาจากอาจารย์นะครับในมหาลัยภาคเกษตรนะครับ ของมหาลัยแม่โจ้เนี่ยเอามาทำตาม ก็ถือเป็นนักวิชาการครับเป็นข้อมูลจากนักวิชาการนะครับผม ก็สิ่งที่เราต้องการก็คือ เหยือกกล้วยนะครับ เอาส่วนส่วนปลายของเขานะครับผมอาจจะไม่ได้ทำตามแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอาทำตามที่ประยุกต์ของเราด้วยนะครับในความเหมาะสมที่เรามีด้วยนะครับ ก็กล้วยเนี่ยผมไปตัดตอนตีห้านะเพราะอาจารย์บอกว่าการทำน้ำหมักเนี่ยเราต้องใช้จุลินทรีย์ที่จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับกลางวันเนี่ยเขาอยู่ในดิน พอกลางคืนเนี่ยนะครับเขาจะเคลื่อนตัวจากในดินเนี่ยขึ้นมาที่โคนต้นนะครับ และถึงเช้าเนี่ยเขาจะมาอยู่ที่ปลายปลายปลายยอดของของของต้นกล้วยของหน่อกล้วยเนี่ยเราก็ตัดนะครับใช้หน่อกล้วยอ่อนนะครับตัดนะครับความยาวก็ลงมาประมาณนี้นะครับผม จุลินทรีย์อยู่ตรงนี้เราต้องตัดตอนกลางคืนก่อนเช้าผมก็ไปตัดแต่ตีสี่ตีห้าเลยเมื่อเช้าวันนี้เลยนะครับเราได้มาปุ๊บจะมีจุลินทรีย์อาศัยอยู่ในนี้เขาจะไม่กัดไม่ทันกลับลงดินนะครับเมื่อเราได้มาแล้วเราก็ตัดส่วนอื่นๆที่ไม่ไม่เป็นสีเขียวออก สูตรนี้เนี่ยสูตรใช้พืชสีเขียวที่มีรูพุนนะครับก็จะเป็นพวกเหยือกกล้วยนะครับพวกผักตบชวาอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าเราหาง่ายสุดคือเหยือกกล้วยแหละนะครับไปตัดตอนตีห้าตอนเช้านะครับก็เตรียมมานะครับประมาณสักสามสี่ต้นนะครับนะครับเนี่ยสามสี่ต้นเลาะส่วนที่ไม่สีเขียวออกให้เหลือแต่สีเขียวเท่านั้นเป็นผักสีเขียวที่มีรูพุนนะครับนี่ผมก็หั่นเป็นบางบางส่วนแล้วนะครับสิ่งที่เตรียมต่อไปก็คือ น้ำตาลทรายแดงนะครับหนึ่งกิโลนะครับนะครับแต่เราใช้ครึ่งโลในการโรยก่อนแล้วอีกครึ่งโลเดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยๆดูไปนะครับแล้วก็เกลือ เกลือต้องเป็นเกลือสินเธาว์เกลือทะเลนะครับนี่ไปซื้อจากสมุทรสาครสมุทรสงครามอะไรนี่แหละที่เขามีขายริมถนนที่จากจากนาเกลือนะครับซื้อมานะครับผมแล้วก็มีกากน้ำตาลตรงนู้นครับกากน้ำตาล น้ำ อี เอ็ม นะครับอันนี้ผมเพิ่มหัวเชื้อไปนะครับผม สูตรไม่เป๊ะเหมือนในคลิปร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ใช้เท่าที่เรามีนะครับอาจจะเข้มข้นหรือไม่เข้มข้นเดี๋ยวก็ทำเสร็จก็จะมาดูผลกันนะครับผม ครับก็ง่ายๆก็คือว่าเราก็มาเริ่มซอยหยวกกล้วยก่อนนะครับเนี่ยซอยไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ซอยบางๆเป็นแว่นๆนะครับไม่ต้องสับละเอียดนะครับเพราะอันนี้เนี่ยเราเน้นทำน้ำหมักเราไม่ได้เน้นทำอาหารไก่แต่ว่าเสร็จจากการทำน้ำหมักเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาบีบออกมาแล้วก็มาสับละเอียดเป็นอาหารไก่ได้ด้วยก็คือได้สองอย่างเลยอันนี้ที่ผมเลือกอันนี้เนี่ยจริงๆการทำน้ำหมักมันมีหลายแบบมีตั้งเจ็ดชนิดนะครับมีพืชสมุนไพรเอ่ยมีใช้เหล้าขาวด้วยนะครับใช้เบียร์ด้วยมีหลายตัวเลยผลไม้ก็มีนะครับหลายอย่างเลยนะครับแต่ผมเลือกอันนี้เพราะว่ามันสามารถเอาไปเป็นอาหารไก่ได้อีกทีหนึ่งนะครับก็ได้ทั้งอาหารไก่ด้วยไก่ไข่ด้วยแล้วก็น้ำหมักชีวภาพแบบเกษตรอินทรีย์ด้วยนะครับ ก็ซอยไปอย่างนี้นะครับซอยไป สิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปก็คือมีกระดาษ นะครับ กระดาษขาวนะครับ เอาไว้ปิดฝาถังนี้ต้องมีถังนี้ด้วยนะครับไว้ปิดฝาเพื่อให้อากาศมันถ่ายเทเพราะจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตเขาต้องการอากาศนะครับ ใช้ฝาปิดไม่ได้ ใช้ถุงพลาสติกถุงดำไม่ได้ต้องเป็นกระดาษนะครับ แล้วก็เชือกไว้มัดปากปากถังนะครับ แล้วกระดาษเราจะเขียนวันเวลาด้วยที่เราเริ่มหมักเพราะว่ามันมีกำหนดเวลาว่าต้องหมักสามวันห้าวันเจ็ดวันสิบวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องเขียนวันเวลาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถุงถุงใส่น้ำนะครับ เอาไปทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันระหว่างท้ายคลิปกันนะครับ อ่า
เดี๋ยวกระดาษเปียก
เดี๋ยวขอซอยก่อนนะ ขอซอยหยวกก่อน เฮ้ยก็เสร็จครับต้นกล้วยนะครับหน่อปลายกล้วยอ่ะปลายก็ยอดกล้วยนะครับก็ยอดกล้วยอ่อนไปสี่ต้นนะครับผมโอ้โห ก็เล่นเอามือแดงเหมือนกันมือสั่นเหมือนกันนะเนี่ยไม่เคยทำที่ครั้งแรกนะครับครั้งที่สองสิ ทำอาหารไก่ครั้งแรกอันนี้ทำปุ๋ยหมักครั้งแรกเหมือนกันนะครับหลังจากได้ตรงนี้แล้วนะครับหลังจากได้ตรงนี้แล้วตามคลิปที่อาจารย์มอเกษตรเขาบอกนะครับเราก็จะเอา เอาจัดสถานที่ก่อนเออ อันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว นะครับอันนี้กากน้ำตาล นะครับผมลืมทำผมทำนี่ผมทำหัวเชื้อกากน้ำตาลไปเมื่อวานแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวไว้ทำใหม่ถ่ายคลิปใช้ใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยนะครับทำหัวเชื้อซื้อกากน้ำตาลจากโรงงานมากากน้ำตาลโรงงานเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นหางกากน้ำตาลอ่ะเป็นน้ำตาลที่เขาเคี่ยวน้ำตาลอ้อยอะครับจนไหม้เขาทำจะทำน้ำตาลทรายแดงนี่แหละเป็นน้ำตาลอ้อยเคี่ยวจนไหม้แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมาขายเป็นกากน้ำตาลเราใช้ทำการเกษตรได้นะครับผมก็ใช้ใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยนะครับมาต้มทำหัวกากน้ำตาลผสมเข้าไปอีกทำให้มันมีความมีความหวานมากขึ้นเปอร์เซ็นต์ความหวานสูงขึ้นมีประสิทธิภาพดีขึ้นเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับทำให้มีกรดอะมิโนได้มากขึ้นและเร็วขึ้นนะครับแล้วก็น้ำ อี เอ็ม น้ำหมักนะครับเนี่ยเราจะทำน้ำ อี เอ็ม นะครับอันนี้น้ำ อี เอ็ม ที่ซื้อนะครับจากร้านขายผลิตภัณฑ์การเกษตรทั่วไปแล้วเราก็ทำเองก็มีหัวเชื้อน้ำ อี เอ็ม มาเติมหัวเชื้อด้วยนะครับ ก็สิ่งที่ต้องทำก็คือต่อไปก็คือ เอาน้ำตาลโรยแต่การโรยเนี่ยก็มีเทคนิคเหมือนกันเพราะว่าอาจารย์ที่มอเกษตรแม่โจ้บอกว่าจุลินทรีย์นอกจากอยู่ในดินแล้วนะครับก็ยังมีอยู่ในอากาศด้วยเราก็จะใช้วิธีเอาจุลินทรีย์จากอากาศเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ เราใช้หนึ่งถุงนี่หนึ่งกิโลน้ำตาลทรายแดงนี่หนึ่งกิโลแต่เราใช้แค่ครึ่งโลนะครับก็โรยไป โรยไป โรยน้ำตาลทรายแดงไปนะครับ ใช้แค่ครึ่งโลพอ นะครับใช้ครึ่งโลพอ <laughs> นะครับ กากน้ำตาลครึ่งโลเรียบร้อยกูเก็บก่อน ทีนี้วิธีการเอาจุลินทรีย์จากอากาศ ลงไปอยู่ในเหยือกกล้วยที่เราทำน้ำหมักชีวภาพนะครับวิธีการก็คือทำแบบนี้ โรยขึ้นมานะครับคลุกเคล้าขึ้นมาให้เขาสัมผัสอากาศ ให้เขาดูดจุลินทรีย์จากอากาศลงไปนะครับโรยอย่างนี้ คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวจะคลุกเคล้าให้ดีทีเออเราใช้นี้ด้วยดีกว่าผมว่าละเอามาแล้วก็ใช้ซะเลยนะครับ เรามาคลุกเคล้าในถังต่อนะ เรามาคลุกเคล้าในถังต่อ นะ จะได้ไม่เสียน้ำตาลนะน้ำตาลเสียดายน้ำตาลนี่คืออาหารจุลินทรีย์นะ คลุกเคล้าอันนี้ก็ได้อากาศเหมือนกันเอออย่างนี้ง่ายกว่าเยอะ นะครับ เอา ใส่ เข้าไป ใส่เข้าไป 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 โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สี่ต้น เยอะเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกัน สำคัญน้ำตาลน้ำตาล เอ๊ะ แล้วก็คลุกเคล้า ผมจะใช้ เรียกอะไรกากน้ำตาลนะครับที่ผมทำมาเมื่อวานนะครับมีหางกากน้ำตาลกับหัวกากน้ำตาลนะครับมาผสมกันก็เป็นน้ำตาลสูตรเข้มข้นนะครับที่ผมทำเอง ซื้อจากร้านส่วนหนึ่งโอ้ย แล้วก็ทำเองส่วนหนึ่ง เทลงไป ซื้อจากร้านเนี่ยมันจะดำๆเหนียวๆนะ โอเค ซื้อจากร้านนี่มีเท่านี้นะผมทำจนเต็มเลย นะครับมีเท่านี้เองผมเติมมาจนเต็มเลย ใช้น้ำตาลสองกิโล นะครับ แล้วก็มาใส่ในนี้ ใส่ถังนะครับเราก็จะหมักในถังนี้นะครับ นอกจากน้ำตาลทรายแดงแล้วเราก็เอากากน้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะครับเข้มข้น นะครับใส่ไปด้วยเสียดาย ปุ๋ยหมักชีวภาพสำหรับเกษตรอินทรีย์นะครับสำหรับทำปุ๋ยรดต้นไม้นะครับดับกลิ่นคอกไก่ นะครับ ขี้ไก่กลิ่นเหม็นๆเนี่ยมาราดดับกลิ่นทั้งหมดแต่ว่าใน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 เล้าไก่เนี่ยผมมี อะไรอะข้าวเปลือกไม่ใช่ข้าวเปลือกแกลบเออมีแกลบอยู่แล้วนะครับก็แกลบก็ช่วยดับกลิ่นไปในตัวอยู่แล้วถ้ามีน้ำหมักช่วยด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดีใหญ่นะครับ อ่าได้แล้วที่ไอที่แล้วใส่ไปในถัง ทำปุ๊บในตอนเช้าก็ได้เหงื่อดีนะครับได้ออกกำลังกายด้วยเพราะว่าเป็นเทรดเดอร์อย่างเดียวนี่บอกเลยนะครับการออกกำลังกายน้อยมาก ให้ออกกำลังกายเข้ายิมบางทีก็เบื่อยิ่งในช่วง โคโรนาไวรัสแพร่ระบาดได้ด้วยเนี่ยออกไปยิมก็ไปก็ไม่ได้ครับเพราะยิมปิดนะครับ เราก็ใช้วิธีนี้ออกกำลังกายด้วยได้ประโยชน์ด้วยนะครับ ที่เป็นแว่นๆก็แกะออกมานะครับมันจะได้คลุกเคล้ากากน้ำตาลความหวานเข้าไปนะครับจุลินทรีย์จะได้ทำงานเต็มที่นะครับ ทำเกษตรต้องใจเย็นๆครับเร่งมากไม่ได้นะครับเพราะทุกอย่างมันเป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตนะเกี่ยวกับธรรมชาติต้นไม้นะครับสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์การเกษตรนะครับหมูเห็ดเป็ดไก่ปลานะครับพวกนี้เราไปเร่งมากไม่ได้เร่งมากมันก็ใช้ยาเคมีใช้ วัคซีนนะครับใช้ยาปฏิชีวนะอะไรพวกนี้ซึ่งมนุษย์กินเข้าไปมันก็ตกค้างในร่างกายก็เป็นสาเหตุของการเป็นมะเร็งนะครับ เราเรากลับมาใช้เรื่องของธรรมชาติมันก็ดีต่อสุขภาพเราเองนะครับ สัตว์ก็ดีด้วยสัตว์ก็แข็งแรงด้วยเลี้ยงไก่เลี้ยงแบบเกษตรอินทรีย์ไก่ก็จะสุขภาพแข็งแรงนะครับถ้าเกิดเลี้ยงไก่แบบในในคอกในกรงอ่ะเริ่มโผล่แต่หัวแล้วกินกันนอนกินกันนอนแล้วออกไข่เนี่ยเขาอายุได้แค่ปีกว่าไม่เกินสองปีครับก็ตายละไม่มีไข่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเลี้ยงแบบปล่อยนะครับให้พื้นที่เขาเดินเล่นนะครับได้กินอาหารที่ถูกถูกถูกกับสุขภาพร่างกายของไก่นะครับกินแล้วแข็งแรงไม่เป็นโรคไม่ป่วยแล้วก็อายุยืนด้วยไข่ได้นะครับจากปีสองปีเนี่ยเป็นเจ็ดแปดปีเลยนะครับ ก็เลี้ยงเขาให้ดีครับให้เขามีความสุขนะครับ ไม่หลั่งฮอร์โมนไม่ดีนะครับจะหลั่งฮอร์โมนดีๆออกมานะครับ มันก็ทำให้ไข่ไก่ที่เราที่เราบริโภคเนี่ยมีคุณภาพนะครับ กินแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีสาร ก่อมะเร็งนะครับไม่มียาปฏิชีวนะนะครับตกค้างอยู่ในไข่นะครับนะ แล้วก็ราดเข้าไปเลย ราดไปเลย ยังมีเกล็ดน้ำตาลอยู่เลยนะเนี่ยความหวานอยู่ข้างบนไป เขาบอกให้กดแน่นๆนะครับให้กดให้แน่นๆนะครับกดเข้าไปแน่นๆเลยนะฮะ กดให้แน่นๆ จะเป็นคนทำเกษตรนะครับเราต้องไม่กลัวเลอะเทอะนะนะครับไม่กลัวเลอะเทอะทุกอย่างล้างได้นะครับทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดนะครับไม่เหม็นหอมกากน้ำตาลนี่หอมหอมน้ำตาลหอมเหมือนคาราเมลอะนะครับหอมเหมือนคาราเมลเดี๋ยวขอล้างมือหน่อยนะเพราะเดี๋ยวต้องหยิบหยิบถุงเกลือขอล้างมือแป๊บเดียว ก็ตั้งแต่มาอยู่ ไร่อยู่สวนเนี่ยผมว่าสุขภาพก็ดีขึ้น นะครับได้ออกเหงื่อนะครับอากาศบริสุทธิ์นะครับได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ชีวิตไม่เร่งรีบ ไม่แข่งแย่งแข่งขันไม่ดิ้นรนมากนะครับ ก็ slow life นะครับแรกๆมาอยู่ไม่ชินเลย เพราะชาวบ้านแถวนี้เนี่ยทำอะไรช้าไปหมดนะครับ ตะตอนยอนตะตอนยอนอ่ะนะครับไอเราคนกรุงเทพทำอะไรก็ปึ๊บพับปึ๊บพับรวดเร็วเดินในห้างเดินปั๊บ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 คนที่นี่เขาเดินกันติ้งนองแนงตอนนิ่งตองแตงนะครับแต่ตอนนี้ชินแล้วนะครับแต่ก็ยังมีคนทำอะไรไวอยู่นะครับ อ่าต่อไปก็เกลือครับเกลือนี่ก็ต้องเป็นเกลือสินเธาว์เกลือทะเลเนาะนะครับอย่าไปเอาเกลือเกลือแบบว่าในขวดตามห้างนะที่เขาฟอกสีแล้วอะไรพวกนั้นนะมันก็จะมีสารฟอกขาวนะครับอันนี้ก็เป็นเกลือแบบจากนาเกลือเลยนะครับ เกลือจากนาเกลือเลย เมื่อกี้ท่าโรยน้ำตาลใช่ไหมของแท้เขาท่าโรยเกลือ นี่ ท่าโรยเกลือ นี่ โรยก็โรยให้พอประมาณครับเขาให้ครอบคลุมให้หมดนะครับ ครอบคลุมให้หมด พอ ครับ แล้วก็เกลี่ยข้างหน้าให้เยอะให้เขาทั่วๆนะครับเกลี่ยไปให้ทั่วๆแล้วก็กดให้แน่นอีกสักหน่อย กดให้แน่นอีกสักหน่อย โอเค การผสมก็เสร็จครับทิ้งไว้หนึ่งคืนพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเราจะเอาน้ำตาลที่เหลืออีกครึ่งโลเราใช้โลนึงนะ มาโรยนะครับแล้วก็หมักต่ออีกสิบวันนะครับ โอเคตอนนี้จะทำอะไรต่อ ก็ เขาบอกว่าต้องหาของหนักๆครับนะครับของหนักๆครับ ผมขอเติมน้ำก่อนนะ ที่บอกหาอะไรหนักๆครับ ไม่ใช่ไปหาหินนะนะครับได้บอกไปเติมน้ำเพราะอะไรใช้อย่างนี้ครับนี่ใช้ถุงนะครับตามที่อาจารย์บอกเลยนะครับอาจารย์มหาลัยมอเกษตรแม่โจ้นะครับใช้ใช้หินก็ได้แล้วแต่ว่าใช้น้ำนี้ดีกว่าผมว่านะครับ เออ โอเคแล้วก็กระดาษ ทำไมไม่ใช้พลาสติกนะครับใช้กระดาษเพราะว่าจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเขาต้องการ อากาศหายใจนะใช้กระดาษมันก็ทำให้ อากาศผ่านได้นะครับ นี่ แล้วเราก็ผูกนะครับ ฝาไว้อุ้ย ทุกอย่างนี้เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองครั้งแรกนะครับดูจาก YouTube เอานะครับแล้วก็ทำเอาทำตามเอานะครับ ก็จะไม่ได้คล่อง ชำนาญอะไรนะครับเป็นการเรียนรู้นะครับจาก trader forex trader ก็มาเป็น farmer นะครับในช่วงอย่างนี้นะครับ ไอ้เรื่องง่ายๆก็ดูเหมือนยากนะ เรื่องง่ายๆก็ดูเหมือนยาก ไม่ถึงอ่ะคาดไม่ถึงอ่ะคาดไม่ถึงอ่ะ ก็แค่ชั้นเดียวกันแล้วกัน โอเค เรียบร้อยแค่นี้แหละนะครับแล้วก็เขียน นี่เหมือนในคลิปเลยนะครับแล้วก็จะเขียนวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ วันนี้วันที่สิบ เดือนเมษา เมษาเดือนอะไรตุลาคมมีนามีนาเมษาเดือนห้าเดือนสี่ เดือนสี่ ปีหกสามแน่นะครับวันนี้วันอะไรวันศุกร์สิใช่ไหม วันศุกร์วันศุกร์ นะวันศุกร์ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาน้ำตาลมาเติม พักให้หมักไว้หนึ่งคืนก่อนแล้วก็เอาน้ำตาลที่เหลือเนี่ยมาเติมนะครับแล้วก็หมักทิ้งไว้สิบวันแล้วก็จะได้น้ำละเดี๋ยวว่าออกมาคั้นน้ำนะครับก็เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปขั้นตอนต่อไปแล้วกันก็ เกษตรกรมือใหม่ครับก็ทำน้ำหมักชีวภาพทำอาหารไก่ ชีวภาพไม่เขาเรียกอะไรอาหารไก่เกษตรอินทรีย์น้ำหมักอินทรีย์น้ำหมักชีวภาพก็เพื่อสุขภาพที่ดีของไก่ของพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เรารับประทานเมื่อเรากินอะไรเข้าไปนะครับ you are what you eat นะครับคุณอยากแข็งแรงคุณต้องกินของที่มีคุณภาพปราศจากสารเคมีตกค้างปราศจากยาปฏิชีวนะนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผ่านช่วงวิกฤตโคโรนาไวรัสนี้ไปให้ได้ไปด้วยกันนะครับก็ขอจบคลิปวันนี้เท่านี้ส่วนคลิปต่อไปเดี๋ยวรายงานต่อไปครับโอเคครับบ๊ายบาย